ที่จุดนี้เราเจอนี่ ตอนแรกนึกว่าทิชชู่ แต่มันคือข้อความจากอีกหนึ่งผู้ไม่รอดในโลกล่มสลาย เขาบอกว่าอยากให้ไข่หวานลูกเขาได้เห็นวิวนี้ด้วยกันอีกครั้ง มันวิวอะไร เขาบรรยายไว้ซะยาวเหยียดเลย เดี๋ยวจะลองวาดออกมาดูนะ ใช้กระดาษลังเพราะว่าโลกล่มสลายอะหาได้แค่นี้ <coughs> บนเมฆหนาสีน้ำเงินหม่นถูกแต้มด้วยริ้วชมพูของดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น เห็นยอดตึกสูงสีเข้ม ไล่เรียงกันเรือนรางในฝุ่น หรือหมอกควันก็ไม่รู้ ที่โรยตัวอยู่ตามถนน ไข่หวาน พ่อคิดถึงเสียงจามของหนูจริง ๆ ถึงพ่อจะไม่มีแรงเหลือ แต่ฝืนพยุงตัวอยู่บนตึกสูงนี่โอเค ต้องอยู่บนตึกสูงใช่ไหมงั้นน่าจะอยู่บนระเบียงนะฮะแผนเนี่ยเหรอ ก็น่ากังวลอยู่หรอกอ่าเดี๋ยวนะ แสงแรกของวันเป็นสีแดง ส้ม โอเค แดงและส้ม ยังไม่พอหรอกต้องมีแสงตามอาคารด้วย พ่อไข่หวานบอกว่าแสงแดดพวกนี้ทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนตอนได้กอดไข่หวาน เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อลูกเขาอะนะ แต่ความรู้สึกมากมายไหลผ่านจดหมายนี่มาถึงเรา พ่อไข่หวานทิ้งท้ายไว้ว่าอยากย้อนกลับไปตอนทุกอย่างยังปกติ วันที่พ่อยังพาหนูไปเดินเล่นทุกคืน เฮ้แล้วหนูกลับมาหมุนตัวนอนอยู่ปลายเตียง ฮะ สรุปไข่หวานไม่ใช่คนเหรอ เป็นอะไรอะหมา หมาหรือเปล่า